สวัสดีครับ เพจร้านนัสลาลมนะครับของสะสม ซื้อขายเหรียญนะครับวันนี้ก็ จะไปซื้อเหรียญนะครับลูกค้าที่ซื้อขายกันประจำนะครับพี่แกโทรมาบอกว่า มีเหรียญ10 บาทปีกาญจนาพระเศียรกลับ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับว่าพี่เขามีจริงหรือเปล่านะครับก็ นิดนึงนะครับก็ส่วนตัวผมนี่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็จะไปซื้อได้ถึงที่นะครับ ก็นี่ก็เริ่มออกแล้วนะครับจะขับรถเข้าไปในตัวเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ตกลงนัดกับพี่เขาไว้ ก็เดี๋ยวก็ ขับรถไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ได้มาจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันอีก part หนึ่งนะครับ part ต่อไปนะครับ ครับนี่ก็มาซื้อเหรียญนะครับที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับตัวนี้ เป็นกาญจนาที่บอกไปนะครับเดี๋ยวก็มาดูเดี๋ยว พวกนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาเยอะนะครับตัวนี้ เนื้อเกินแบบนี้นะครับเนื้อเกินมีเรือ ทางร้าน ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่า ราคา กลุ่มความนิยมคนเล่นมันจะน้อยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงแล้วก็ผมยังหาซื้อได้ในพื้นที่ของผมนะครับก็เลยไม่ได้ประกาศรับซื้อตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เจอกันบ่อยนะครับเนื้อเกินตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่า มีรายการอะไรบ้างนะครับ เนื้อเกิน2 บาท ปี51นะครับสีทอง นี่นะครับ ก็มีตัวนี้เป็นเหรียญที่ระลึก วาระต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะคัด ซื้อเป็นบางวาระนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาก็ ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับจะราคาสูงอยู่แค่บางวาระนะครับ นี่นะครับอันนี้คือให้ดูก่อนนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ที่ออกมาซื้อในวันนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญที่ระลึกอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็ต้องคัดอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ5 บาท เรือหงส์ปี30นะครับ ตัวนี้ก็ผลิตออกมาเยอะเช่นกันนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อทางออนไลน์นะครับแต่ว่าถ้าในพื้นที่ก็จะซื้ออยู่เพราะว่า ซื้อรายการอื่นด้วยก็เหมาไปนะครับตัวนี้ อันนี้10 บาท ปี42นะครับ มีอยู่ในรายการที่ประกาศรับซื้อนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็10 บาทอันนี้ปี34นะครับ มีอยู่ในรายการที่ผมประกาศรับซื้อด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับปี34แล้วก็2 บาท 2550 นะครับตัวนี้ที่ผมเคยทำคลิปไปว่าแนะนำให้เก็บนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ เก็บไว้เยอะๆแล้วก็สามารถส่งมาขายได้2550อันนี้คือผมออกมาซื้อในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะซื้อได้ถึงที่นะครับ นี่นะครับก็หลายรายการนะครับก็เก็บไว้หลายๆรายการแล้วค่อยส่งมาขายก็ได้อันนี้10 บาทปี2541นะครับ4 เหรียญ นี่นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกที่บอกนะครับ นี่นะครับ การสังเกตนะครับอันนี้เหรียญแรกนะครับ ตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน นี่ตัวนี้ เอียงนะครับ เสียนเอียง นี่นะครับ หมุน นี่นะครับเอียงนะครับ ตัวนี้ก็ขายได้นะครับแต่ว่าราคาจะไม่สูงนะครับราคาขึ้นอยู่กับ ลักษณะการเอียงตัวนี้นะครับ แล้วก็ สภาพของเหรียญด้วย นะครับอันนี้เหรียญแรกแล้วก็ดูเหรียญนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าพระเศียรตรงที่บอกในคลิปไปนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ หมุน เอ้ยพระเศียรกลับนะครับไม่ใช่พระเศียรตรง นี่นะครับหมุน ตัวนี้ก็ไม่ตรงนะครับเป็น เกือบกลับนะครับประมาณ5 นาฬิกานะครับถ้าตรงก็จะเป็น ถ้าเป็นกลับอ่ะ จะต้อง ตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ไม่กลับนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าพระเศียรกลับนะครับที่พี่เขาแจ้งไปนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ทำคลิปให้ดูนะครับว่าที่ออกมาซื้อเหรียญ นะครับก็เดี๋ยวจะต้องคุยราคากับ พี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับ ซื้อขายได้หรือไม่นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับเหรียญไม่มีราคาที่ตายตัวนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพอกลับไป ก็จะทำรายการให้ดูในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทำคลิปคร่าวๆ ก็เดี๋ยวจะทำอีก part หนึ่ง ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญได้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอ จัดเหรียญแล้วก็ ตกลงซื้อขายชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ซื้อขายกับพี่เขาเสร็จแล้วนะครับกลับมาถึงบ้านพอดีทำธุระที่อื่นด้วยก็เลยกลับมาถึงค่ำไปหน่อยเพิ่งได้มาทำคลิป ต่อให้เสร็จนะครับคลิปนี้ก็นี่รายการที่ซื้อไปวันนี้นะครับยอด 1,837 บาทนะครับ ก็ บางตัวก็ซื้อมาก็ผมก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกครับก็ช่วยๆซื้อพี่เขานะครับเหมือนตัว5 บาทเรือของตัวเนี้ย ซื้อเหรียญละ10 บาทนี่นะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็ เต็มที่ก็15 บาทนะครับราคาตัวนี้นะครับปี30นะครับก็มีรายการอื่นอีก2 บาทปี50เนี่ยครับก็รับซื้ออยู่ในพื้นที่นะครับที่ผมเคยบอกไปก็ซื้ออยู่เหรียญละ5 บาท แต่ก็อาจจะได้กำไรตัวนี้หน่อยถ้าผมขายก็ผมก็อาจจะได้กำไรสัก2 บาท3 บาทนะครับก็ กำไรไม่เยอะครับแต่ว่าเราชอบเราสนุกกับตรงนี้มากกว่านะครับเหรียญที่ระลึกแล้วก็คัดแล้วนะครับ ไปดูที่ร้านไปดูที่พี่เขานัดไปดูก็เป็น10 เหรียญแต่คือสภาพมันดำชำรุดแล้วก็เป็นวาระที่ผลิตเยอะจริงๆก็เลยไม่ได้ซื้อมาซื้อพี่เขาได้แค่4 เหรียญนะครับ นี่นะครับก็ช่วยๆกันนะครับในพื้นที่ อาศัยว่าได้ตัวอื่นด้วยก็ซื้อปลาเหรียญละ15 บาทตัวนี้นะครับ มีอะไรอีกพวก ปี41ปี34นี่นะครับก็ได้มาเนื้อเกินมีเรือนะครับเนื้อเกินพวกนี้มีเรือก็ ก็พี่เขาก็มีอ่ะก็เลยเขาบอก ตอนแรกก็ มันออกยากแต่ก็ช่วยซื้อมานะครับเหรียญละ20 บาทนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ที่ผมทำคลิปไปผมก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับตัวนี้เพราะว่า ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยที่ผมก็ยังหาได้อยู่ในราคาไม่เกิน20 บาท นะครับแล้วก็เหรียญตัวเนี้ย ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ตกลงมาเยอะนะครับจากเมื่อก่อนที่ซื้อขายกันเหรียญละ50 บาทลดลงมาเหลือ40 30นะครับ25บ้าง ก็มีบางคนก็เห็นขายอยู่20 บาทนะครับในกลุ่มซื้อขายอันนี้ก็เหมือนกับ ซื้อราคา ซื้อมาในราคาขายผมก็ไม่ได้กำไรนะครับ ผมก็จะบอกเพื่อนนิดนึงก็ ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาเนี่ยผมทำเหรียญสไตล์ของผมก็คือการซื้อมาขายไปเป็นอย่างนี้เลยซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมาก็อาจจะราคาไม่สูง มากนักแต่ก็ราคาพอที่ผมจะไปขายได้กำไร นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นธุรกิจด้วยเป็นอะไรที่มันต้องหมุนเวียนด้วยนะครับธุรกิจเหรียญตัวนี้แล้วก็มาเริ่มทำช่อง YouTube ก็เลยเนี่ยเอาข้อมูลมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะทำเกี่ยวกับตรงเนี้ย ก็เข้ามาศึกษาดูได้นะครับดูไปก่อนนะครับดูว่าราคาเหรียญกับ ราคาซื้อราคาขายมันเป็นยังไงเพื่อนๆก็สามารถทำรับซื้อเหมือนผมได้ทุกคนนะครับถ้ามีความชอบในตรงนี้นะครับก็ได้อะไรมาอีกก็41ตัวนี้นะครับที่ประกาศรับซื้อเหมือนกันก็ได้จากพี่เขา นี่นะครับ4เหรียญ นี่แล้วก็มาตัวไฮไลท์ที่ผมทำคลิปนี้นะครับ พี่เขาโทรมาบอกว่ามีกาญจนาพระเศียรตรงแต่ว่าเพื่อนๆก็ น่าจะเอ้ยไม่ใช่พระเศียรตรงผมพูดผิดอีกแล้ว กาญจนาพระเศียรกลับนะครับ ก็ผมก็ตอนต้นคลิปผมก็บอกว่าจะขับรถไปซื้อกาญจนาพระเศียรกลับแต่พอไปถึงมันไม่ใช่นะครับก็ให้ดูเหรียญแรกก่อน นี่นะครับ ดูง่ายๆครับเนี่ยเอาไม้มาพันเหรียญแบบนี้ครับแล้วเราก็หมุน หมุนดูนะครับอันนี้จะ เป็น มาตรฐานสากลเลยในกลุ่มซื้อขายก็ทำกันแบบนี้นะครับใช้ไม้กายสิทธิ์แบบนี้นะครับหมุน นี่นะครับหมุนตรงๆ ตั้งเหรียญให้ตรงๆนะครับแล้วก็หมุน นี่ถ้าเป็นแบบนี้มีราคานะครับเพื่อนๆราคาไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายด้วยอ้างอิงราคาซื้อขายในกลุ่มด้วยนะครับ เหรียญพวกนี้จริงๆราคาจะไม่สูงนะครับมันก็ แล้วแต่คนประกาศรับซื้อนะครับ ส่วนผมก็มีราคาอยู่นะครับ รับซื้อ สอบถามกันได้นะครับทางไลน์ นี่นะครับ นี่อันนี้คือเอียง นี่นะครับ ความจริงมันต้องอยู่ระดับนี้นะครับถ้าเหรียญปกติ เหรียญกาญจนาปีกาญจนาแล้วก็เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆจะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยแต่ถ้าเป็นพระเศียรเอียงหรือกลับพวกนี้จะเป็นเหรียญพิเศษนะครับเนี่ยนี่ก็เอียงมาประมาณนี้ประมาณสัก2 นาฬิกานะครับตัวนี้1เหรียญแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาวันนี้ก็ผมก็ดีใจว่าจะได้เหรียญพระเศียรกลับมาทำคลิปสัก1คลิป ก็ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นบ้างแล้วนะครับตอนที่ผมไปซื้อที่พี่เขาก็ผมก็หมุนให้ดูแล้วเบื้องต้นมันก็ไม่กลับนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับ ไฮไลท์ที่กะว่าจะ ทำเป็นไฮไลท์นี่ครับไม้กายสิทธิ์มันเอียงไปสักหน่อยแต่พอเราหมุนในระดับนี้เห็นไหมครับ นิดนึงนะครับไม่กลับนะครับราคาก็เลยไม่ได้อย่างที่ตั้งใจจะไปจ่ายนะครับ นี่นะครับปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับยอดชฎา ด้านหลัง แต่อันนี้ก็ถือว่าเกือบไปนะครับเกือบกลับนะครับมาอยู่ประมาณที่5 นาฬิกา ถ้ากลับมันต้องตรงนี้6 นาฬิกา6 นาฬิกานะครับ นี่ครับลิ้นแข็งๆแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ มาทำให้ดูนะครับสำหรับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาแล้วก็รุ่นเก่าๆหรือว่านักสะสมที่จะ เปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าก็ ดูได้ครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับราคาซื้อขาย ราคาซื้อแน่นอนจะต้องต่ำกว่าราคาขายอยู่แล้วนะครับถ้าซื้อสูงกว่าขายก็ เรียบร้อยครับจบ <laughs> นี่นะครับหมุนนี่เหรียญไฮไลท์ ก็ โอเคครับก็ ถือว่าได้ซื้อขายก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็ ผมก็ได้เพิ่มเครือข่ายการซื้อ จากพี่เขาด้วยนะครับ ก็ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์นี้ก็ขับรถไปซื้อได้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้มาทำคลิป ย้อนหลังโอนตังให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วราคาอันนี้เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ สอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทำคลิปนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับมีราคาเหมือนที่ผมกล่าวไปนะครับนี่เหมือน2 บาทปี50ตัวนี้นะครับเจอก็เก็บไว้ได้นะครับเพื่อนๆเราไม่รู้ว่าราคามันจะสูงขึ้นหรือต่ำลงแต่ว่าผมว่าไม่น่าจะต่ำลงกว่านี้แล้วน่าจะ อนาคตน่าจะปรับตัวขึ้นเพราะเหรียญก็เริ่มลดน้อยลงไปตัวนี้สีเงินตัวนี้ถ้า ได้กลับมาที่กรมธนารักษ์เมื่อไหร่เขาก็จะเก็บเข้ากรมไม่นำออกมาใช้หมุนเวียนนะครับตัวนี้เหรียญพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ผลิตแล้วนะครับ จะ ลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอนาคต อาจจะมูลค่าสูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็พอสมควรนะครับกับคลิปนี้กับการ ไปซื้อเหรียญ นะครับ ก็เป็น เหมือนกับเป็นคอนเทนต์เล็กๆที่ว่ามานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็พอได้ความรู้นะครับ ก็เป็น แบบ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ผมก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ซื้อเหรียญ มาเรื่อยๆทำมาหลายปีแล้ว ก็เพื่อนๆสนใจ ก็นำเทคนิควิธีของผมไปใช้ได้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้หรือว่าเป็น แนวทางการหาเหรียญมาเก็บสะสมนะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สอบถามได้ นะครับ มีอะไรสงสัยก็นี่นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ Line ID 0954124443 นะครับ นี่รายการเหรียญที่รับซื้อนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผ่านมา ดูอาจจะผ่านมาดูเป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามนิดนึง ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามกันมาเป็นตลอด ก็ เดี๋ยวจะ ทำคลิปใหม่ๆมา แบ่งปันความรู้กันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ นี่ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ